ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้พามาลดโปรโมชั่นนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะ ไซส์ถุงเบอร์ สิบสี่ แล้วก็เบอร์ สิบห้า นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเมตรครึ่งนะคะ ต้นละ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ไซส์กระโดงทั้งหมดเลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกทุเรียนหมอนทองนนท์นะคะ แนะนำเป็นไซส์นี้เลยนะคะ หมอนทองนนท์ไซส์กระโดงนะคะ พุ่มสวยพุ่มกว้าง ทรงพุ่มแบบพุ่มเตี้ยทั้งหมดเลยนะคะ กระโดงแบบแบบนี้ทั้งหมดทุกต้นนะคะ ใครสนใจนะคะ แนะนำชุดนี้เลยลดโปรโมชั่นนะคะ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ถุงเบอร์ สิบสี่ เบอร์ สิบห้า นะคะ มีทั้ง สิบสี่ สิบห้า ปนกันนะคะ ชุดนี้ ความสูงอยู่ที่เมตรครึ่งนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลย ใช้กระโดงทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งกล่องนะคะ ใส่ได้สองต้นนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หนึ่งกล่องไปรษณีย์ชุดนี้จะใส่ได้อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ต้นนะคะ จัดส่งทั่วไทยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ แอดไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้หน้าคลิปเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ ไม่สะดวกโอนเงินนะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านนะคะ ส่งต้นไม้ถึงหน้าบ้าน มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม้สวยๆ กระโดงพุ่มสวยๆ กิ่งทีๆนะคะ ใบดกๆแบบนี้นะคะ พุ่มสวยแบบนี้นะคะ อย่าพลาดนะคะ ชุดนี้ไม้สวยมาก หมอนทองนนท์นะคะ ไซส์กระโดงถุงเบอร์ สิบสี่ สิบห้า นะคะ หนึ่งเมตรครึ่ง ต้นละ สองร้อย บาทเท่านั้น จากราคาปกตินะคะ ชุดนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เราขายแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เบอร์ สิบห้า สวยๆกันเลยนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์นะคะ เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางจะส่งถึงบ้านทุกพื้นที่เลยนะคะ สนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สะดวกมาซื้อเลือกซื้อหน้าร้านคัดต้นไม้เองหน้าร้านนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ตั้งอยู่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ร้านอยู่ติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์ภูเก็ตนะคะ ลูกค้า แอดไลน์มา location ได้นะคะ แอดไลน์อ่าเอา location จากน้องแอดมินได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง หมอนทองนนท์นะคะ เบอร์ สิบห้า สิบสี่ สิบห้า สองร้อย บาทเท่านั้นทุกต้นเลยนะคะ โซนนี้จะเป็นหมอนทองนนท์ทั้งหมดเลยนะคะ สนใจก็สั่งซื้อกันได้เลยค่ะ